ทำก็รู้ใครมีอำนาจ เต็มเออ
แล้วหลังจากที่ไอเสียไป จีนไปเดินกับสีจิ้นผิงปรากฏว่าทรัมป์เนี่ยประกาศ ยุติ ระงับการเจรจาเรื่องภาษีกับ รัฐไทยทั้งหมด
อืม
หมายความว่าไง คือตอนแรกเนี่ย ช่วงที่ทรัมป์ออกมาเล่นมาตรการภาษีกับทั้งโลกทั้ง ทุกประเทศเนี่ย ไทยเนี่ย โดยตอนนั้นรัฐบาลของ อุ๊งอิ๊งใช่ไหม ใช้เวลาประมาณ
อืม
5-6 เดือนเพื่อทำแผนเจรจาทุกอย่างให้ ลดภาษี
อืมอืม
จากที่มันจัดเต็ม ไอเนี่ยให้เหลือ 19%
อืม
อ่าเขาใช้เวลา 5-6 เดือนเจรจาเรื่องภาษีจนได้เหลือ 19% ตอนแรกที่ให้อเมริกามาคุยเจรจาเรื่องปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชา ก็เอา ผลประโยชน์ไปเสนอคือทำยังไงก็ได้ให้อยากให้อเมริกาช่วยค้ำบัลลังก์อเมริกาคือได้มึงเอา rare earth มาให้กู <laughs> เหมือนที่มันเสนอกับ ยูเครนอ่ะ
เออ
เออ ได้เอา rare earth ทั้งหมดในประเทศมาเดี๋ยวจะส่ง ยุทโธปกรณ์ไปช่วยรบกับรัสเซีย
อ่า
นี่ก็เหมือนกันได้ เอา rare earth ทั้งหมดในประเทศมาเดี๋ยวจะช่วยค้ำบัลลังก์ ให้ระบอบ
อืม
<laughs> แต่ทีนี้ปรากฏว่า ไปไปมามาก็ ไม่ขายและไม่เจรจาไม่ขาย rare earth ให้ อเมริกาและ
เขาก็เลยขึ้นภาษี
กลับมาเต็มเต็ม
เออ เต็มเต็ม
เออ
ก็บอกแล้วไงพูดไปเมื่อคืนนี้แล้วว่าไอ้เฮียเราได้ดุลการค้ากับอเมริกามากมายมหาศาลแต่กับไอ้สีเนี่ยไอ้เฮียมีแต่เสียดุลให้มันเว้ย เออตกลงมันจะคบใครมันจะค้าขายกับใครเอางี้ก่อนดีกว่า
และดังนั้นเมื่อ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวรัฐ หรือระหว่างกษัตริย์กับอเมริกา กลายเป็นติดลบ
อืม
ยุติการเจรจาก็แปลว่าถ้าว่ากันตรงๆเนี่ย เครือข่ายของอเมริกาที่เคยคุ้มครองระบอบกษัตริย์อยู่มันก็จะไม่คุ้มครองไง
อืม
อเมริกาเนี่ยเป็นคนที่ ค้ำบัลลังก์ให้ภูมิพลมาตลอด
อืม
ที่อยู่รอดไอ เรื่อง ปฏิวัติคอมมิวนิสต์อินโดจีนกันมาเนี่ยเพราะอเมริกายืนค้ำให้
อืม
แต่อันนี้ <laughs> ถือว่า เออ ไม่ค้ำแล้วนะ คุณมีคนค้ำแล้วเนี่ยคุณมี คนชื่อสีจิ้นผิงค้ำให้แล้วเนี่ย อเมริกาก็ถือว่า ไม่ใช่หน้าที่กูแล้ว
แล้วเราดูทรงแล้วนะ